สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบโลก พบกับสุดยอดสเต็กย่างบนหินภูเขาไฟที่ออสเตรเลียห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่แทงกาลูมารีสอร์ทประเทศออสเตรเลียกับร้าน Fire and Stone เป็นร้านที่ใครได้มารีสอร์ทแห่งนี้แล้วต้องไม่พลาดแน่นอน อาหารและหน้าตาจะเป็นยังไงนั้น เราตามสองพิธีกรเข้าไปกันเลยครับ
โอ้ยจะกินอันไหนดี
อันนี้
เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันแล้วเนี่ย
ครับนี่เป็น
เอ้ยอย่าตัดผิดเอ้ยเอ้ยอย่าตัดผิดโอ้
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เป็นเนื้อย่างบนหินร้อนนะหรือว่าหินภูเขาไฟนั่นเองนะครับที่ผมกลับมามาแล้วโอ้โหเสียงชูฉี่ชูฉี่คุณผู้ชมได้ยินมาออสเตรเลียนี่เป็นเมืองปศุสัตว์เลยนะฮะนำวัวพันธุ์ดีมาจากหลายที่ทีเดียวรสชาติของเจ้าเนื้อวัวออสเตรเลียเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกวันนี้เราอยู่บนแผ่นดินออสเตรเลียเลยฮะแน่นอนครับเนื้อออสเตรเลียชิ้นนี้ได้รับการคัดสรรมาอย่างดีถึงได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ที่แทงการูมารีสอร์ทแห่งนี้
ก็แน่นอนฮะอาหารฝรั่งก็มาด้วยสลัดของพี่เอ๋ก็มีเหมือนกัน
ครับ มีของคุณพิรุธเป็นปลาแซลมอนแซลมอนจากทัสมาเนียนะครับ
แล้ว ที่ ก็มีมันฝรั่งส่วนซุปก็จะเป็น pumpkin
เป็นซุปฟักทอง
แล้วก็แล้วก็มีขนมปังมา
ประมาณนั้น ใช่แล้ว
ทานไปด้วยกันเพราะงั้น
นี่คือมื้อกลางวันบนแทงการูมารีสอร์ทนะครับ เนื้อนุ่มมากคุณผู้ชมแล้วก็ตัวเนื้อซอสเนี่ย บอกเลย
ดูดิยังร้อนอยู่เลยครับเนี่ย
ออสเตรเลียเขาทำสเต็กรสชาติค่อนข้างเข้มข้นนะฮะแล้วก็ไม่เลี่ยนต้องบอกอย่างนี้ฮะน้ำน้ำราดอะไรก็ไม่เลี่ยนสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อเหมือนคุณนิรุตนะฮะเราก็จะมีเมนูปลาหรือไม่ก็เป็นกุ้ง
อืม
ล็อบสเตอร์
หรือไม่ก็เป็นปูดำ
โอ้โหตัวโลกว่า
ตัวใหญ่กว่านี่หินนี่อีก
หมายถึงปูทะเลนะฮะ
ผมจะเริ่มต้นด้วยสลัดนะครับ
ครับ
พี่เอ๋ก็เริ่มต้นด้วยเนื้อเพราะเขาชอบเนื้อมาก
ผมกลัวมันสุกผมกลัวมันสุกไป เดี๋ยวจะลองเจ้าซุปฟักทองหน่อย ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้าง มันน่าจะไม่ใช่ฟักทองอย่างเดียวน่าจะมีมะเขือเทศด้วย
อืม
แล้วก็มีเจ้าต้น
ก็เป็นซุปมะเขือเทศ
กุนช่ายฝรั่งคือ celery ฮะ อยู่ในนี้ด้วยอืม รสชาติดีฮะอร่อยมากคือทานของผมนี่อาจจะทานสเปซสปาหน่อยฮะรับประทานอย่างถูกต้องแบบคุณนิรุตคือ
ไม่ ไม่เราสเปซปะเพื่อท่านผู้ชมไง ว่าเขามีอะไรเราก็ไล่มาตามขั้นนี้เพื่อจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง
จริงๆจริงๆคือหิววู่วามคุณผู้ชม
อ่าไม่ใช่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 
สลัดไปซุปนะฮะอย่างนี้ทุกอย่างก็ค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะฮะระบบการย่อยเนี่ยทำงานถูก
ท่านผู้ชมครับทานข้าวด้วยกันเลยดีกว่าพี่เอ๋พี่เอ๋หิวอยู่แล้วครับ
ถูกจังหวะเลย เล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยว่าอาหารบนแทงการูมารีสอร์ทเนี่ย คนไทยเราฝากท้องไปได้ไหมฮะมาอยู่สักสองวันหนึ่งคืนนักสามสี่มื้อเนี่ย
ได้ ได้หอยนางรมเนี่ยคนไทยชอบเลยหอยนางรมแล้วก็สเต็กเนี่ยคนไทยทานได้เลย
ใช่ไหมครับ เลี่ยนไหม
กุ้งจะไม่มีอะไรเลี่ยนเลย
ไม่มีอะไรเลี่ยนเลยคุณผู้ชมฮะสบายใจได้
ไม่มีเลยอาหารทะเลคนไทยชอบอยู่แล้วเลย
ครับ
ยกเว้นว่าบางท่านจะอาจจะทานไม่ได้เนื่องจากมีกติกาห้ามทานโน่นห้ามทานนี่อย่างนั้นเราไม่พูดถึง
อ่าอาจจะแพ้ ครับ
ก็พี่เอ๋ถามผมว่าคนไทยอยู่ได้ไหมกับอาหารที่นี่
ครับ
สบาย
โอเคแปลว่าทุกคนสบายใจได้มาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องติดอะไรมา
สบาย ครับ ไม่ทานเนื้อเราก็ให้เขาเปลี่ยนเป็นหมูไม่ทานหมูให้เปลี่ยนเป็นไก่แต่เขามีอาหารทะเลนะมีทั้งกั้ง
ครับ
rock lobster มีกุ้งมีหอยนางรม มีเมนูเยอะแยะที่เรายังไม่ได้เปิดดู
ถ้าคนรักการรับประทานเนื้อแบบผมคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนออสเตรเลียทั้งทริปนะครับบนเกาะนี้ก็ใช้ได้เลยครับเพราะนำเข้าเชฟฝีมือดีๆทั้งนั้นระดับโรงแรมห้าดาวเจ็ดดาวมาอยู่ที่นี่นะฮะโรงเรียนอย่างนี้ฮะผู้ชมฮะ
อืม ปลานี่เขาก็มีให้
นั่นไง
เพราะทุกคนทานปลาบางบางท่านไม่ชอบกลิ่นคาวปลาปลาก็ไปทานกุ้งไปทาน lobster
โอ้ ครับ ครับใช่
ไม่ชอบนี่ไก่เขาก็มี
อืม
มีทุกอย่างให้อยู่แล้วทานได้แต่บอกว่าได้ดีกว่าร้านอาหารเยอะแยะบนแผ่นดินใหญ่ทั้งโลกนี้ มันก็อร่อยมากจริงๆ
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดการทำต้มส้มปลาทูและข้าวยำปักใต้